สวัสดีครับพี่น้อง ผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้สิพาพี่พี่น้องมาเก็บผักกะเฉดครับ กะเฉดน้ำแต่มาอยู่บนบก ยอด ก็จริงๆจักหน่อยตามสภาพครับ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ เอาไปจิ้มน้ำพริก โอ้แก่ เออ ยอดแก่ เบิ่งจากสภาพแล้วมีการเก็บไป ครับ ส่วนหนึ่งกับผมก็เก็บไปแล้วครับ แต่ก่อนหน้าก็สิมีเก็บอยู่แล้วเอออันนี้ยอดอ่อนพี่น้องเด็ดก็ อันนี้บ่แม่นลวกกินได้นะครับเด้อปลูกไว้ทั้งในเลยนี่ <laughs> เมื่อก่อนรั้วบ้านนั่นจะเป็น รั้วชะอมครับ วันนี้อยู่ไปอยู่มา ทั้งพี่ชายทั้งเจ้าของนี่แหละครับทั้งมันเป็นความดัน พอถือกินผักชะอมบ่ได้ครับผักขานี่ พากันเป็นวิงเป็นเวียนก็เลยพากันฮื้อออกเบิดเลย อืม นี่ครับส่วนที่เก็บมาแล้ว เป็นครับพี่น้องครับ ซุ่มย่านางครับ เมื่อก่อนนี้มันเป็นต้นมะม่วงอยู่นี่ครับ มันตายครับ ถอด ยอดยอดเหี่ยวยอดหยังด้วงกิน กะดันอยู่ดอกว่าแล้วก็ได้นี่มะแข้ง บะแหวงครับ เก็บไปกินเดี๋ยวแก้ไอ ยาแก้ไอนะครับยาแก้ไอชั้นเลิศเลยดิ บ้านผมเอิ้น บ่ได้เอิ้นมาแวงเด้บ้านผมอะ บ้านผมอยู่อุดรเป็นคนอุดร เอิ้นมะแข้งขม มะแข้งธรรมดามะเขือพวงเรียกมะแข้งซื่อๆเอิ้นมะแข้งซื่อๆบ่ได้มันมะแข้งขมมันนี่มะแข้งขมครับ